คงไม่ถึงมั้ง
ใกล้เคียง
พวกเขาไกลแล้วไกล
ถึงถึงไอ้รอสักเด็ดนั่นแหละ
นะ
ครับ
รัศมีมันถึงเลย
กำลังเข้า
รีโมทไม่ได้ไกล
อ๋อ เยอะแล้วไม่ต้อง
รีโมทไม่ได้ไกลอยู่แล้ว
บ้าน
ไม่ได้ไอ้นั่นชาร์จมา
เออมองไม่เห็นเนาะ
ไม่ต้องไปซ้ายไปขวาก็เจอเรื่อย
เออมันไป
จริงมันยังมันยังได้อยู่เนาะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมาไม่ได้มาแล้วมันเสือกไป
จริงๆมันมัน
เมื่อกี้ผมเข้ามาแหละพอดีเข้าไปในสนามบินไป
สัญญาณเนี่ยมันควบคุมได้ถึง
สนามบินปืน
อ๋อเห็นเลยไปทางนู้นอ่ะใช่ใช่
เพราะว่าเอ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 าเครื่องจักรไปสนับสนุนก็คันนึงก็เลยไปถาม
แค่ชนอ่ะเป็นทหารอยู่
เอาเหรออ่าอ่าเสียไปหลายแสนเลยนะ
เอาเครื่องเจ็ตไปบินเออเอาเครื่องเจ็ตไปบิน
แสนกว่า
แต่ได้
ได้
ปากซ้าย
ลพบุรีเนี่ยนะสถานที่
เครื่องเจ็ตอะ
ไม่เคยเจอหลาย
ไปยังไงไม่รู้
ชื่อจริงชื่ออะไร
พี่ป้อมน้ำถ้าตรงนี้นะ
เดี๋ยวอาจารย์ถูอาจารย์ถู
มันมีน้ำมันเหลือไอ้น้ำ
อาจารย์ถู
สงสัยจะต้องรื้อถังน้ำมันไม่ไม่ขึ้น
แจ้งแจ้งสมาชิกเรานิดนึงนะว่าเย็นๆเอาสักประมาณ
ทุ่มหนึ่งอ่ะโอเคได้
เพราะว่าอ่ามันมีปัญหาทหารเวรของวันจันทร์
อืม
แล้วมาบอกให้ให้กินเหล้า
อ๋อ
เรากำลังประสานงานกับรองอยู่ให้คุยกับทางผบพลว่าเขามีนโยบายไง
อืมไปเขตทหาร
ผมผมเริ่มจะขู่แล้วไง ผมจะยุบ
อ๋อจะไม่สนับสนุนทางนี้แหละ
อ่าผมผมจะยุบเพราะว่าถ้า
หาสนามใหม่
แล้วจะไปแล้วไปเล่นที่ไหนกันแล้ว
ถ้าแบบนี้ผมจะยุบ โอ้ที่เล่นเยอะแยะ
เนี่ย เนี่ย
ลพบุรีปะโท
เออเจอนายช่างใหญ่เดี๋ยวไปทำสนามมาเองเลย
อ้าว ไม่ใช่คือเราทำชื่อเสียงให้กองพลมาโดยตลอด
คนเครื่องจักรลง อืมอืม
ทำไมล่ะ
จนขึ้นเป็นอืม
เออ ทีนี้เราไม่แน่ใจว่าไอ้นายทหารเวรน่ะมันมาแต่มันไม่ลงมาจากรถไงผมก็ไม่อยากจะให้มีเรื่องวันนั้น
อืม
มันมาสั่งได้ไง ให้พลทหารมาสั่งในพันเขาหยุดกินเหล้าอ่ะไอ้ห่าผู้พันก็ผู้พันนั่นเขานั่งกินอยู่แต่เราก็มืดๆ
อืม
เราไม่ได้ไปอะไรไป
ลงขยับเบียร์หน่อยพงแดดร้อน
แก่ๆนั่นนั่งด้วยกันเรารู้อยู่ไหม
เราไม่ได้
ถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนที่หมายมีคาราโอเกะก็เป็นไรดิ
เออ เออเราไม่เราไม่ได้อึกกระทึก
เออเมื่อคืนนี้ก็เลยให้อาจารย์ดำรงเขาโทรหาเอ่อ
นายเก่าอืม
ฤาษีเขารู้มาเมื่อคืนนี้ก็เป็นขี้แตกยิ่งใหญ่จริง
แดงเหรอ
ที่นี่มาถึงแน่
ทีนี้ไล่บี้แม่งเลยบอกว่านั่นนายทหารเวรวันจันทร์ที่เท่านั้นเท่านี้ แม่งขี้แตกไอ้ทันดานไม่ดูตามาตาเรือ
ให้พลทหารมาขู่ในพันได้เหรอ
เออให้มันไม่ลงมาจากรถสิวันนั้นถ้าลงมาจากรถสงสัยมีเรื่องวันนั้นแต่มันให้พลทหารลงมาบอกเลยเราเป็นฝ่ายพลทหารมาบอกให้ในพันหยุดกินเหล้า
ได้ได้เดี๋ยวก็ประมาณนั้นแหละผมโพเพโพเพก็กลับนะไม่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 
เออเออเออบอกบอกบอกล่วงหน้ามันมีเหตุการณ์นี้ไง
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาเออ
แล้วเดี๋ยวพอถ้า clearing อันนั้นแล้วก็
จะได้เข้าใจ
meeting ก็โอเคจะว่าใหม่
อ่าใช่ เออ ก็รออยู่เนี่ยว่าทางนี้จัด meeting เมื่อไหร่กับผมก็คณะก็พร้อมอยู่แล้ว
ๆวันนี้ก็ถือว่า
แต่กลางวันยังไม่รู้
ไม่ไม่ต้องจัดต้องอะไรแล้วนัดกันมาอย่างนี้
เป็นการ เปลี่ยนบรรยากาศไป
เออ นัดกันมาอย่างนี้ดีกว่า
เออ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 ให้เคลียร์พื้นที่ให้ได้
แป๊บเดียวเองไม่ได้ไกลนะ
เออสระบุรีแค่นี้
วันนี้ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
กาญจนบุรียังไป ไปบินกาญจนบุรีก็ได้
เล่าไงกับงานเอ่อสอนครับผูกสัมพันธ์ทางการไง
โอ้ยเวรผมควรจะไปทำเหี้ยมันเดี๋ยวก็จะมาถอนงอกผมมัน
อ้าวชิบหาย
ลม
นี่หาผมอยู่นู่น
เอ้าเห็นโพสต์เพิร์ดเรียบร้อยตกลงยัง
เออเรียบร้อย แต่มันไม่ติดตาม
อ๋อเหรอ
หายไป
อืม
อ๋อ
หายแล้วเหมือนถ้าจะหาย
นึกว่าตกลงปองป่องชิ้นไปแล้ว
เขาทาง เอออย่างอย่างทาง
เราจะเตรียมไปกินเหมือนกัน
ทางเจ้าสาวเขาก็ตามใจแล้วแต่แม่เขาส่วนไอ้นี่ก็
อ๋อยังงองแงงงองแงง
ผมยังไงก็ได้เอายังไงก็ได้ แล้วทำไมมึงมันชอบไหมสเปคมึงไหมหรือไงมันก็ไม่ตอบมันก็ยังไงก็ได้เอายังไงก็ได้แสดงว่าจะเอาเขาฟรีๆไอ้เวร
เออหาย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็อาจารย์บวยปิ้งไก่ ไปนานแล้วนะตั้งแต่รุ่นเดียวอะ
ลูกสาวเขาคนเดียวสาวสาวสาวไม่ใช่ไม่ใช่
กินข้าว ข้าวที่บ้านเปล่าเนี่ย
คนข้างบ้าน